สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้เป็นวันตรุษจีนซินซียู่อีซินนี้ฮัวไช้ มั่งคั่ง มั่งมีทวีคูณ ตลอดปีและตลอดไปนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้จะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 4 เลข 3 เลข 8 และเลข 7 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 143 148 147 438 437 387 381 871 874 และ 713 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 14 13 18 17 43 48 47 38 37 และ 87 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชคค่ะ และนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 10596 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากสลิปเงินทำบุญเลขเงินรวมบุญต่างๆนะคะบุญกฐินบุญผ้าป่าบุญวัดบุญโรงพยาบาล บุญมูลนิธิต่างๆนะคะถ้ามีการโอนเงินบุญทำบุญไป เลขสลิป 4 ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณในวันนี้สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 52197 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้หากคนวันอังคารมีบูชากุมารตาไข่ เลขธูปตาไข่เลขล็อตประจำองค์กุมารคือสื่อนำโชคของคนวันอังคารสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 14082 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคและนอกจากนี้วันนี้คนวันพุธกลางวันเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 16238 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะคะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ ที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนและนอกจากนี้4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืนหรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขให้ก็ได้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 89417 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะคนวันพฤหัสจะฝันแม่นตีเลขจากความฝันฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยและนอกจากนี้หากคนวันพฤหัสมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 15882 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคและนอกจากนี้วันนี้คนวันพุธกลางวันเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 16238 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะคะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ ที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนและนอกจากนี้4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืนหรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขให้ก็ได้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 89417 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะคนวันพฤหัสจะฝันแม่นตีเลขจากความฝันฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยและนอกจากนี้หากคนวันพฤหัสมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 829 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง และที่หรือถ้ามีคนเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิต เลขฝาโลง เลขรถเข็นศพนะคะหรือเลขรถบรรทุกศพนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะถ้าจะเสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญให้กับวัดนะโอนเงินวัดที่เขาเผาศพ คนตายด้วยโควิดก็ได้นะคะ หรือ โอนให้กับวัดที่เขา ร่วมสร้างเมรุเผาศพอันนี้ก็ได้นะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์13628ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุของคนรัก อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ในวันนี้ 12687นะฮะเวลาเสี่ยงโชคนะคะ เวลาซื้อนะคะ ซื้อ 9 ก็ต้องซื้อ 6 ด้วยนะคะ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชค เลขนำโชค เลขเด่นประจำวันนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ